ก่อนที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะเข้าไปรับชมวิดีโอกันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้รับข่าวสารแล้วก็คลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่องผมนะครับ เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ โอ้ อีกอย่างหนึ่งเกือบลืมไปเลย ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีความสุขแล้วก็สนุกกับการดูคลิปนะครับ บ๊ายบาย
กันไฟท์
ไฟโต
ไฟถูก พีท
หืม
เล่นมุกผ่อนคลาย
คลายอะไรดี
ให้ช่องมีความเฮฮา ไม่ใช่
คลายเครียดหรือคลายสมอง
แก้ว คลายสงบแก้วอะไรไม่เต็มสักที
แก้วเปล่า
ไม่ใช่
แล้วแก้วอะไรล่ะคุณ <laughs> ไม่ทันเฉลยสักที
Gunfight. Eliminate all enemies or capture the overtime objective to win.
เฉลย เร็ว เฉลยเร็ว
แก้วสิบแก้วจุดแก้วแก้วแก้วสิบแก้วจุดแก้วแก้ว
ฮะ แก้ว10แก้วจุดแก้วแก้วโอ้
กูเอาไปเล่นกับคนในกลุ่มคนในกลุ่มถามกูว่าอะไรรู้ป่ะเพื่ออะไรไอเพ
โอ้ย
เรียบร้อย
Nice work. Get ready for the next round.
ปืนนี้ไม่ได้ช่ำนะ แต่ชอง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
Put them in the ground.
ไม่ค่อยได้ใช้เลย ใช้มาตอนที่มันให้มาแค่นั้นแหละ ทำภารกิจเล็กๆน้อยๆเอา skin
เวียดอาเวียด
เฮ้ยคุณ ลูกโม่ติด scope อ่ะ
ใช่เหรอ เฮ้ยลูกโม่ผ่านท้ายเอาถนัดกูแล้วอ่ะ
อ้าววิ่งไปไหนแล้วอ้าว
ปังอุ้ย ตายเลย
โอ้ เนี่ยเล่น ตอน reload อะโอ้
Lost that round, but it's not over yet.
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
Ready up.
<laughs> กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
No mercy. Take them down.
อุ้ยได้ของดีว่ะ
โอ้โห ของดีวะ
คุณดู skin ผมดิ เหลืองๆเนี่ย
ไหนเดี๋ยวผมดูนะ ผมวิ่งไปหาเดี๋ยวผมวิ่งไปดูไหนดูดิ
เหลืองๆโคตรนีออนอะ
เฮ้ยพี่
มีคนเข้าร่วม
แสบตามากเลยคุณ เชื่อผมไหมศัตรูรู้แน่คุณอยู่ตรงไหน
ใช่โดยเฉพาะเล่นโหมดมืดอะมีคนอยู่บ้านขวานะ
บ้าน ขวาเดี๋ยววิ่งไปบ้านขวา
ม่อง
มันวิ่งช้าปืน
อ้าวฮัลโหล
ฮัลโหล
อีกตัวอยู่ไหนวะ
นั่นดีหาไม่เจอ
ไม่รู้อะ งั้นเรามาล็อกเป้าเลยก็ได้ โอเค
หนึ่ง เย้
โอ้เล่นรอบหลังอะแต่ งั้นๆอะ
<laughs>
No mercy. Take them down.
ใช่ no mercy มองไปก่อนเลย
หรือจะเติมวะ
อุ้ย โอกะจะใช้
เฮ้ยได้แล้วเหรอเออได้แล้ว
ขวานจามซะหน่อย แอชิล ไม่ใช่ดิมันคือขวานที่ปลาหุ้ยเฟนเนก
เฮ้ย เฮ้ยปืนนี้มันชื่อปืนอะไรอ่ะอยากได้ว่ะ
โอ้ เฟนเนกเฟนเนก
เอออยากได้มากเลยดูดิมันไวมากเลย
ยิงไม่สะใจวัยรุ่นเลยมันต้องใช้ iron sight
อ่ะโอ้คุณได้แล้วเหรอ
ไม่สะใจเลยมันต้องใช้
อันนั้นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนโดนโดนนี่
iron sight มันต้องใช้ iron sight อ่ะไม่เลยโอ้โหไม่เฟี้ยวเลยอ่ะต้องใช้ iron sight มันต้องใช้ iron sight
ศูนย์เปล่า <laughs> ศูนย์เปล่าใช้ศูนย์เปล่า
อยากได้ปืนบีบีกันที่มันไม่มีเป้าเล็งมีไหม
ไม่มีปื
จะยิงยังไง
นที่เป็น iron sight มีเยอะแยะมึง
ไม่แบบไม่มี iron sight ด้วย อ้าว
ไม่มี ถอดศูนย์เอาเอง
น่าสนใจ โอ้
เรียบร้อย
มันรอบนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
Ready for the next round.
<laughs> กูยิงคนเดียวเลย
One more round.
เฮ้ย M4 กับโม่พันท้ายเสร็จกูละ เฮ้ย M4 Iron Sight
ใช้หน่อยก็ได้เดี๋ยวน้องเขาเหงา อ้าว
เรียบร้อยครับ ยิงตัวเดียวกันทั้งนั้น เย่
easy จังเลย
เรียบร้อยครับจังหวะนี้คุณพีทลาดไป
Mission accomplished. Good work.